นี่คือเอดาริน เด็กน้อยผู้น่ารักและร่าเริงสดใส เธอมีเพื่อนพิเศษหนึ่งตัว นั่นคือหมูน้อยกระปุกออมสิน ที่ชอบกินเหรียญและธนบัตรเป็นอาหาร ทุกๆวัน เอดาจะหย่อนเหรียญลงไป กริ๊งกริ๊ง เธอสัญญากับหมูน้อย ว่าจะไม่ปล่อยให้มันหิวเลยแม้แต่วันเดียว วันไหนไปโรงเรียน เอดารินจะไม่ซื้อขนมกินจนหมด โดยเก็บเหรียญค่าขนมไว้ให้หมูน้อยได้กินตอนเย็น และในวันหยุด คุณยายก็ให้เงินของขวัญ รางวัลจึงมีทั้งเหรียญทั้งธนบัตรให้หมูน้อยกินจนตัวกลมป่อง และหมูน้อยก็ดีดีใจที่ไม่เคยหิวเลย เมื่อถึงสิ้นปี หมูน้อยอิ่มอ้วนจนกินไม่ไหวอีกแล้ว พ่อจึงช่วยเปิดท้องมันออก กรุ้งกริ้ง เหรียญและธนบัตรไหลออกมาเป็นจำนวนมาก ทุกคนต่างดีใจที่เห็นเงินจำนวนมากไหลออกมาจากท้องหมูอ้วน เอดารินยิ้ม และบอกแม่ว่า หนูอยากฝากเงินไว้ที่ธนาคาร เพื่อการเรียนของหนูในอนาคต ทุกคนต่างภูมิใจในการรู้จักประหยัดและอดออมของเธอ ที่โรงเรียน เอดารินเล่าเรื่องหมูน้อยให้เพื่อนๆและคุณครูฟัง เพื่อนๆและคุณครูต่างชื่นชมในตัวของเอดาริน เสียงปรบมือดังก้องห้องเรียน จากวันนั้น เอดารินก็กลายเป็นนักเรียนตัวอย่างในเรื่องการประหยัดและอดออม เพราะเธอรู้ว่า การออมคือการเตรียมตัวเพื่อความมั่นคงสำหรับอนาคตนั่นเอง
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะครับ